กัวเปา
เออ
กัวเปา กัวเปา กัวโอ้
โอ้ Ferdinand เอลปิเมโรเขาไม่ได้เลือกฉันหรอกรู้ไหม
ฉันรู้ฉันรู้นั่นแหละดีแล้วเชื่อฉันฉันจะปล่อยนายลงมาเอง
โอ้ขอบคุณโซ่แทรกกุญแจล็อกฉันไม่นึกว่าจะรอดนะเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
โอ้แย่แล้ว
เออช่วยด้วย
รอเดี๋ยวนะ
Ferdinand
เฮ้ย
เออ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 อย่านะอย่าปล่อยฉันตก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 เออเออ
รอเดี๋ยวนะโกโป รอเดี๋ยว
เออ
เฮ้ยอ๋อ
เออช่วยด้วย
อย่า
เออเออ
คิดว่านายอยากได้ผู้ช่วยนะ
โว้
อะไรมีปัญหาอะไร
เปล่าจ้ะนายดูเจ๋งเป้งเยอะ
ไงเราจะไปจากที่นี่ไหมล่ะ
เฮ้ย เออ
ฉันอยู่ทางนี้ช่วยด้วย
เฮ้ยเอ
เออ้
ย
เออ
เอ้ย เออเออ
เออ
เออ
เออเออ
เออ เออ เออ
โอ้มันก็ไม่เลวเหมือนกันนะ
ใช่ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เอ
เออ
อ
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
เอ้ยเออ
เออ
เออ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 
ระวัง พวกนายมาทำอะไรกันเนี่ย
เราจะช่วยนายยังไงล่ะ
พวกนายช่วยได้แย่มากๆเลย
เออ